กราบนมัสการค่ะปู่ พา เอฟ ซี แฟนช่องมาเอาแนวทางเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของปู่ค่ะ
อ่าก็มาติดตาม โค้งสุดท้ายแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
อันนี้แนวทางเลขดับ เด่นเหลือดับอยู่ในขีดแดงๆนี้เนาะค่ะแคปเอานี่คือเลขดับบนดับล่าง ตรงตัวดับทุกตัวในขีดกากบาทนี้ดับสูตรที่สามนี่สูตรที่สี่ ศูนย์สามเจ็ดดับบนล่าง ดับบนสี่ ดับล่างสองกับแปดอ่าศูนย์สามเจ็ดดับบนล่าง
ค่ะ
แนวทางเลขดับนี่หาเลขเด่นในเลขกำลังวัน อันนี้ก็สูตรดับแคปเอา
อืม ค่ะปู่
ซี่แคปเอาพิจารณา เลขออกวันพุธนี่ศูนย์สามเจ็ดบ่มี <coughs> นี่
อ๋อ
ศูนย์สามเจ็ดบ่มี แต่ว่าในแนวทางสูตรสี่มีอยู่แต่ว่าสี่ดับบน สองไม่อยู่
ที่มาของเลขดับเนาะค่ะนี่
เอ่อแต่ว่าสองดับล่างแปดดับล่างอ่าก็
ค่ะปู่
หาเลขเด่นอยู่ใน
เอาสองดับล่างแปดก็ดับล่างบ่ปู่
อ่าสองดับล่างแปดดับล่าง
เอาบัดนี้
สี่ดับบนก็สิเหลืออยู่ หนึ่ง ห้าสองเก้าหกทนตัว
แต่เลขกำลังวันนี่ตั้งแต่ตามปู่มานี่มันเข้าตลอดอยู่เดะปู่
เลขกำลังวัน เข้าตลอดอยู่
ค่ะ
อากาศ แคปเอาอันละไผบ่ทันได้แนวทางก็แคปเอา
ค่ะปู่ใดที่เข้ามาใหม่ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะเลขกำลังวันเนาะค่ะกับเลขดับ ของปู่สี่ห้าเด้อค่ะ
ข้างบน บนล่างแคนแคนโค้งสุดท้าย
โอ้บ่หลายตัวเลยปู่
บ่ ก็มีสำนันล่ะก็
หลายตัวหลายบ่มีกำลังซื้อเด้ปู่
อ่า ก็จะมีแคนแคนล่าง ล่างนี่มี วิ่งห้ารองเก้าแต่ว่าเหลือเม็ดเดียวคือวิ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เอาบัดทีนี้
หนึ่งห้าตัวร่องห้าเก้าตัวร่อง
ค่ะ
อ่าก็เป็นเลขล่าง
โอ
อ่าก็พิจารณาเอาเลขเก้าเด่น
้ เอาเลขล่าง มีแค่สามคู่ตัวสั่นปู่
อืมเน้นสุดๆก็คือเม็ดเดียวหนึ่งเก้า
อืม
อ่าบาดนี้เลขบน
ค่ะ
อันนี้เลขล่าง เลขบน เลขบนเน้นสุดๆคือเก้าห้า ห้าเก้าเนี่ย ก็จะมีชุดสามตัวเลขออกที่บางกอกเนาะคนบอกอยู่สกลแนวทางสามตัวตรงก็มี ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
ตัวร่องก็เต่งโต๊ดกับหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งห้า ตัวร่องกับห้าหนึ่งกับสองเก้าตัวเด่นสุดๆเลยคือห้าเก้าร่องหนึ่งเก้า
เอ้า สองเก้าไปอยู่บนบ่ปู่บัดนี้
สองเก้าสองดับล่างนี่
อ๋อว่าสองมันดับล่างเนาะ
แต่ว่าตกกันนี่คือ
อ้าวบ่แน่เด้อพี่น้องตกกัน
ห้าสองเก้าได้ห้าสองเก้าห้าหนึ่งเก้านี่เด่น เด่นที่หนึ่งเก้าห้าเก้าสองเม็ดกันสองเก้ากับห้าหนึ่งส่วนเลขลับใน อ่า สูตร เลขลับหนึ่งชุดสามเก้าห้าส้นเก้าห้าแปดสี่ส้นเลขประมูลห้าแสน
อ๋อค่ะ
ส่วนเก้าห้าส้นของอาจารย์ห้าเก้ากะสรุปแล้วเด่นบนก็คือห้าเก้าเม็ดเดียว มีหาหนึ่งเก้าหนึ่งหาเก้าเม็ดเดียวบนเนาะ
ค่ะ ปู่
บาดนี้ก็อันนั้นก็บนก็แคบเอา
ค่ะ
ข้างล่างก็ สรุปแล้วก็ได้เม็ดเดียวคือกัน
เม็ดเดียวเลย
เอาเออนี่ได้เม็ดเดียว
เอาเม็ดเดียวนี่ล่ะเนาะ
เออหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะปู่
ข้างบนก็เน้นห้าเก้าอ่า ก็ซื้อบนล่างก็ได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเนาะก็แค่นี้
ค่ะ บนล่างโลดค่ะปู่เนาะ
สองโตสามโตแต่ว่า
เพื่อความบ่ประมาท
แต่ว่ากระเด็นบนห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเม็ดเดียวข้างล่างก็หนึ่งเก้าเม็ดเดียวแค่นั้นล่ะ
ไผงบหลาย ปู่สองเก้าเลขดังอยู่บ่
ก็บ่ฮู้คือกันมันเป็นตัวรอง
อืม
เป็นตัวรอง
ดังอยู่เดะปู่ สองเก้า
บ่ฮู้ อ่า เป็นตัวรอง
มักสองเก้าแหมปู่
สองเก้าก็ซื้อแล้วมันก็มีอยู่หั่นห้าสองเก้าแล้วแหละกันสองเก้า บนอย่างเดียว
ค่ะ เฮ็ด อั่น ซื้อ ซื้อตามที่ปู่เน้นไปเลยบ่ปู่ บ่ บ่มีเลสไนอิหยังบ่นี่ บางคนซื้อเนาะ
บ่มีมีส่ำนั้นมีส่ำนั้น
<laughs>
มีส่ำนั้น
บ่มีตัวกากบาทบ่ปู่
บ่
<laughs>
มีส่ำนั้นเพราะว่า
ว่าหั้นมันออกกากบาทเนาะ นึกว่าสิ
สูตรสูตรมันหลายสูตรรวมให้แล้ว
ค่ะปู่
มีเลขส่ำนั้นเด่นๆ
ล่างหนึ่งติ สองเก้าเก้าสองเราซื้อเป็นล่างได้บ่ปู่
ได้โอบอสองดับล่าง
อืม แต่ไผมักเลขดับก็ซื้อเอาโลดเนาะค่ะ
อืม สองดับล่าง สองไปบน ก็มีเด่นๆก็มีแค่นี้แหละหนึ่งเก้าข้างบนห้าเก้า อันนี้ซื้อบนลุ้นล่างหนึ่งเก้านี่ก็มีซ้ำนี่หาหนึ่งเก้านี่ตรงๆหนึ่งหาเก้านี่ก็ตรงๆวิ่งห้ารองเก้าข้างล่างวิ่งเก้าหนึ่งเก้าเม็ดเดียวอ่ามีสำนันเอาให้เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ครับ เอาปู่ชุดเต็มเด้อค่ะ ชุดเต็มเต็งโต๊ดแหม
สุดเต็งโต๊ดเต็งโต๊ดวิ่นเรา
ชุดเต็มแหม เต็มมันแหม
สุดเต็มวิ่นเราหนึ่งสอง หนึ่งสองห้าแปดเก้า
ปู่ได้เขียนไว้บ่
เขียนไว้แล้วเข้าเจ้าไปแล้ว
อ้าว ปู่บ่เขียนสำรองไว้อีกแหน่เขียนเขียนใหม่แหน่ปู่
สุดโต๊ด
บางคนมักชุดเต็มปู่แหม
ชุดเต็ม
อืมผู้ใดโทรมาอีกของแรงอยู่ ซุมนั้นไปพุ่นเบิดแล้ว
ชุดเต็มของปู่มันเข้าดีอยู่เดะค่ะ
เพราะว่าปู
อ่า
ปูเจ็บไปหาแล้ว
ชุดเต็ม ชุดเต็มมันก็มีหนึ่งสองเก้า
ให้ปู่ให้ชุดเต็มแหน่ เรายังบ่ได้ชุดเต็มเด้อพี่น้อง
สิบหก
ชุดเต็มสามตัวโต๊ด
หนึ่ง เดือนหก สองห้า หก ห้า วินบน วินบน สามตัวโต๊ด
โอ้
เก้า ตัววิ่งคือห้า รองเก้า มี หนึ่งสองห้า หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า หนึ่ง ห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งแปดเก้า สองห้าแปด <coughs> สองห้าเก้า สองแปดเก้า สี่ห้า เด่นสุดๆก็คือหนึ่ง ห้าเก้า สอง ห้าเก้า ก็มีเด่นสุดๆแค่นี้
ค่ะปู่
นี่คือสุดตด
ชุดโตชุดเต็มมันเนาะค่ะ
สุดตด
ไผยังบ่ได้ก็ให้ปู่เขียนให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
วินชุดตด วิ่งห้าโอเค
บางคนเขาก็บ่อยากได้ตัวที่ปู่สรุปเนาะ อยากได้ชุดเต็ม
อ่าเน้นที่สุดกะ ซ้ำนี่ นี่คือชุดตด สามตัวตด
สามตัวโต๊ดพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ
อืม
ชุดสามตัวโต๊ด
สามตัวเต็งตดอืม
ชุดเต็มของปู่เด้อค่ะ
เน้นในหาชุดมีหนึ่งสองสามสี่ห้า เด่นสุดๆหนึ่งห้าเก้าสองห้าเก้านี่คือชุดสามตัวโต๊ดบน
ค่ะปู่
จับวิ่งวิ่งที่ห้ารองที่เก้าบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวพี่น้องแคปหน้าจอไว้
เออ เอาไป ออมสินนำก็ได้
อ๋อฟังดีๆเด้อค่ะ
ออมสินแล้วก็สามตัวหนาหมุนสี่เทื่อน่ะสองตัว
สาม
สามตัวหน้าสามตัวท้าย
หมุน สามตัวหน้าหมุนสองครั้งปู่
เออหมุนสองครั้งแล้วก็ท้ายหมุนสองครั้ง
ค่ะ
ได้นั่นน่ะ เด่นที่สุดก็หนึ่งห้าเก้าสองห้าเก้า ประมาณ
ไผซื้อเลขใหญ่บ่ได้เราก็ไปซื้อเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ได้เนาะพี่น้องค่ะ
เออ ออมสินนำ
ออมสินนำเด้อปู่ว่า
เออ อันน่ะมีซ้ำนั่น
ก็บ่แน่มันก็มาดีอยู่เด้อค่ะ ออมสิน
ออมสินก็ถือสูงกว่าเนาะธกส
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วสามตัวหน้าก็แตกสามชุดพุ่น
ป๊าด เออ แม่นอยู่เนาะปู่
เอ้าสามตัวหน้าก็สองสี่เจ็ดนั่นเด้ก็อยู่ในนี่อาจารย์ให้ชุดต้นไปนี่เนาะ
ค่ะ
สามตัวหน้างวดที่แล้วเนี่ย
ค่ะปู่
ออกสองสี่เอ้าวันวันจันทร์นี่แหละ
วันจันทร์ปู่
ออกสองสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสามหกเนี่ย
แม่น มันเข้าทั้งเลขอั่น
แล้วก็อีกอันนึงก็อีกอันนึงก็สอง
เลขล่าง
สามเจ็ดนี่เด้สองสามหกนี่
ค่ะเลขล่าง
อืมสองสาม
สาม
ก็เข้า
หกก็มี
เออสองสามก็สองสามหกก็อยู่ในชุด
ศูนย์หกแหม
เออเออ
โต๊ดน่ะ
ประจำวันของปู่นี่เข้า
อืม
เข้าดีเดะ
เลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายเข่าเบิด
เขาเออแม่นเขาเขาดีเยอะ
เข้าดีเดะค่ะ
เข่าสามชุดพุ่น
จากที่สังเกตมาหลายหลายงวด
เนี่ย ก็งวดที่แล้วก็นี่เด้ก็เข่าสามตัวหน้าสามตัวท้าย
ค่ะชุดโต๊ดของปู่ก็เข้าเด้อ
งวดนี้ก็ เอองวดนี้ก็ไปสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็อยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
เนี่ยเรียกเอาหาชุดก็ได้เด่นเด่นสามตัวหน้าหมุนสองครั้งสามตัวท้ายนะ
ค่ะปู่
ก็งวดที่แล้วก็เขาทั้งสามชุดพุ่นเห็นบ่นี่
ค่ะ
อืม ก็
งวดนี้มันออกวันหยังนะปู่
งวดนี้ออกวันพุธนี่
วันพุธเด้อค่ะ
วันพุธ
วันพุธก็เป็นวันอ่อนอยู่เนาะค่ะ วันพุธ
เออวันพุธ เนี่ยอยู่ในนี่แหละสามตัวหน้าสามตัวท้ายหมุนสองครั้ง
ค่ะปู่
ก็พิจารณาเอานั่นละมันก็แล้วแต่
วันพุธมันเป็นวันพุธกลางคืนบ่วัน
เออ
ค่ะ
นี้
เลขปู่สี่ห้าเป็นเพียงสูตรหวยคำนวณนะคะ เป็น
อ่า
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะพี่น้องคะ
เป็นเลขกำลังวันอืม สามตัวหน้าออมสินสามตัวท้าย
ค่ะ
ก็บ่พลาดกับสามตัวตด
ขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ปู่เมตตาเนาะค่ะ
เออเออเอาให้เรื่อยๆให้เรื่อยๆ
สาธุค่ะปู่ มอบแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะ ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องให้โชคๆมั่นๆเด้อค่ะ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจ ไปตามหาแนวทางสูตรหวยคำนวณ อาจารย์ดังๆให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ